สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิริราช สามร้อยหกสิบ องศา
Healthy Friday
Healthy Friday ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยความสดใสครับ หลาย ๆ ครั้งที่เวลาออกกำลังกาย คุณผู้ชมมักจะบอกว่าโดยเฉพาะเรื่องของไม่มีเวลา เรื่องของการออกกำลังกายมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ ออกกำลังกายทำไมไม่จำเป็นอะไรทั้งหมดนะครับ เราจะมาแบบตอบสนองเรื่องราวเหล่านี้ให้คุณผู้ชมเติมเต็มมาทีเดียว
ครับ
แล้วอย่างนี้ทำไงครับเวลาผู้หญิงแบบ แก้โจทย์ในการที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเป็นเรื่องน่าเบื่อ แก้โจทย์ไงดีครับอาจารย์ครับ
ต้องหา
สมมติเขียนจดหมายไปเป็นไงครับอาจารย์แป๊ะช่วยตอบหน่อยค่ะ
อ่า ทางหนึ่งก็คือต้องหาคนที่ ทำกิจกรรมร่วมกัน
ฮะ
จะได้มีคนดึงกันมาว่าเฮ้ยบ๊วยไปออกกำลังกายกันเถอะอ่าฉะนั้นสมมติบ๊วยขี้เกียจแต่เราไม่ขี้เกียจก็ยังไปด้วยกันได้
อ๋อ อ๋อ โอเค
ก็จะเป็นเรื่องของการอ่าออกกำลังกายเป็นคู่เป็น partner exercise
Partner Exercise เป็นอย่างไรพบกับอาสาสมัคร Partner Exercise ครับ
ครับผม
เรียบร้อยครับมาถึงแล้วสองสาวที่วันนี้จะออกกำลังกายแบบ buddy กันหรือว่าออกกำลังกายเป็นคู่
ฮะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับแนะนำตัวเองหน่อย
อ่าสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวพรทิพาเชริญกิตินะคะอ่าชื่อเล่นชื่อเวิลด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรวรรณชัยเรืองกิติค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิ๋วค่ะ
คุณอิวคุณเวิลด์
อ่าฮะ
มีความสัมพันธ์อย่างไรกันครับคู่นี้
พี่อิ๋วเป็นพี่สะใภ้ค่ะ
เป็นพี่สะใภ้เป็นญาตินั่นเอง
อ่า
ค่ะ
อ่า
ปัญหาคืออะไรครับเวิลด์
ปัญหาก็คือน้ำหนักขึ้น <laughs> เดิม สี่สิบห้า ตอนนี้ หกสิบ
อืมว้าวกี่ปีกี่ปีต้องทำ
ใครที่เป็นแบบนี้ต้องฟังนะคุณผู้ชมแล้วไงต่อครับ
ก็อยากจะให้มันหยุดแต่ว่าถ้าถ้าดีกว่านี้ก็ลดลงก็ดี
คุณอิ๋วครับมีปัญหาอะไรครับ
ก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
จาก
จาก สี่เอ็ด สี่สองเนี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบสอง แล้วค่ะ
ว้าวสิบกิโลก่อนหน้านี้สองท่านชอบออกกำลังกายไหม
ไม่ค่ะ
ก็
<laughs>
ก็คิดอยากจะออกแต่ไม่ได้ออกค่ะ
อ่าฮะ
รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าสอนพิเศษอะค่ะคือสอนถึงดึกอะค่ะแล้วก็ต้องเตรียมชีตบางทีต้องนอนตีสองตีสามอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตื่นสายต่อแล้วก็เตรียมต่อแล้วก็เป็นชีวิตเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนหาเวลาว่างไม่ได้สักที
อ่าฮะ เออ
มีข้อจำกัดเรื่องเวลา
เราคิดว่าการออกกำลังกายมันรบกวนชีวิตประจำวันเรา มันรบกวนกิจกรรมทำให้เราทำงานอย่างอื่นได้น้อยลงมันมีข้อจำกัดต่างๆแต่ก่อน before กับ after อ่ะก่อนที่จะแบ่บออกจริงๆมีความกังวลว่า
ใช คือออกจริงๆตอนแรกกลัวค่ะกลัวเพราะว่าตัวเองเคยเคยล้มเข่าอะค่ะแล้วเข่าไม่ดีกลัวมาปั่นจักรยานแล้วมันจะปวดอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อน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 อ๋อ อืม
ของคุณโดก็เป็นตัวอย่างว่าเอออาจจะต้องมีคนแนะนำหน่อยว่าเออสมมุติถ้ามีปัญหาเรื่องเข่าจะเลือกการออกกำลังกายจะใช้เครื่องมืออะไรมีข้อจำกัดตรงไหนต้องปรับอย่างไรอันนี้ก็จะทำให้ปลอดภัยมากขึ้น
อืม อ่า อยากให้อาจารย์แป๊ะบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าใครที่แบบสมมติมีปัญหาเหล่านี้มีข้อจำกัดเรื่องร่างกายจริงก็สามารถออกกำลังกายได้ใช่ไหม
ได้เพราะว่าทางเลือกมันมากมายครับอาจจะเป็นกลุ่มที่ออกกำลังกายโดยมีอุปกรณ์หรือไม่มีอุปกรณ์ก็ได้
หลายๆครั้งก็ทำได้ อืม
สามารถปรับใช้ได้ครับเพียงแต่ว่าต้องหาข้อมูลนิดนึงถามผู้รู้
อืม อืม
จะเป็นคุณหมอก็ได้จะเป็นเทรนเนอร์ก็ได้นะครับ
อืม ข้อดีของการออกกำลังกายเป็นคู่ดีอย่างไรครับอาจารย์ครับ
ก็แก้เบื่อเพลิดเพลินนะครับเพราะว่าได้มีคนมาทำกิจกรรมร่วมกันอันนี้สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ
มีคนที่จะ ช่วยเช็คเรื่องของความเหมือนกับดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้แก่กันครับเพราะในบางท่าต้องมีผู้ช่วย
อืม คอย save กัน
คอย save กัน
เราจะดูซิว่าสองคนนี้ออกกำลังกายอย่างไรบ้างโดยที่อุปกรณ์น้อยที่สุดใช่ไหมครับ
ครับผม ก็เริ่มจากท่าที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก่อนนะครับก็สองคนก็หันหน้าเข้าหากันนะครับแต่
จับคู่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยว
เออ
เริ่มต้นอ่าเชิญครับทางนี้
นั่นแหละถูกต้อง
คอยดูนะครับ
เราก็คู่กัน
ทำไงต่อครับ
นะครับ
จับมือ
เราจะตกลงออกกำลังกายร่วมกันนะครับจับมือเป็นมิตรกันนะครับ
อ่า ครับ
เสร็จแล้วเริ่มจากท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับค่อยๆโน้มตัวมาด้านหน้าครับ
อ่าฮะเราต้องเราต้องยืดพอพอสมควรนะครับอ่า
อ่ายืดนะครับ
โอเค อ่าโอเค
ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็คือ
ตึง
จะได้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อหลังด้วยค้างไว้สิบวินาทีนะครับ
โอเคทีนี้ถามคุณดิวครับตึงมันตึงอะไรบ้างครับ
ก็ ตึงขาค่ะ
ขาด้านหน้าหรือด้านหลังครับ
<laughs> ด้านหลังขาค่ะ
อ่าฮะ โอเค
อ่า
ได้อย่างที่อาจารย์แป๊ะบอกเป๊ะเลยนะครับ
นะครับ
อะไรครับ
พอได้ไหมครับอ่าข้างครับมา
รายการนะโอเค
ครับแล้วก็ยืด
ขาจริงๆแล้วขาเป็นอย่างนี้ได้นะครับขาชนกันอย่างนี้อ่าแล้วก็ยืดมันจะเป็นแนวแนวด้านข้างแนวด้านข้าง
อ่านี่ จะได้ด้านข้างของลำตัว
อ่าฮะมา
นะครับ
โอ้ย
ค้างไว้สิบวินาที อ่าแล้วนี่เราก็จะสลับซ้ายขวา
สลับขานี่นี่ก็สลับงี้
อ่า
สลับซ้ายขวาครับอ่าฮะหนึ่ง อ่ะโอเค ผมเป็นห่วงคุณนั้นมากเลยครับ อย่าทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ดีนะครับ
นะ <laughs> นะครับ
โอ้ยตึงแท้
ค้างไว้ก็จะได้ ส่วนของการยืดเหยียดซึ่งจริงๆแล้วท่ายืดเหยียดก็มีหลายท่าแต่นี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการบริหารสร้างกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมครับจับ
จับครับผมเหมือนเดิมมา
นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆย่อตัวเหมือนกับสควอตนะครับ
อ๋อ สควอตอย่าลืมนะครับเราไม่เอาเข่าเกินปลายเท้า
ถูกต้องครับ
เอาทิ้งน้ำหนักไปที่ก้นนะครับ
ครับผมหนึ่ง
ไม่ต้องห่วงล้มนะครับเพราะมีคนคอยดึงเราอยู่นะครับ
ใช่ เพราะว่าสองคนก็จะช่วยกันดึง
เห็นไหมครับผม
ดึงไว้ นะครับ
โอเค
ค้างไว้ทีละสิบวินาที
โอ้โห อือหือ
แล้วก็ค่อยๆขึ้นครับ
อือหือ แล้วเวลาขึ้นเนี่ยเราลักษณะคือเอาจริงๆนะไม่ต้องมีน้ำหนักก็ช่วยได้คือเวลาขึ้นเราเกร็งกล้ามเนื้อขึ้นเอาลักษณะก้นเหมือนเหมือนบานพับอะก้นหนีบอย่างเงี้ยนะ ทำแบบนี้สามเซตเซตละสิบครั้งเหมือนเดิม
ครับผม ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการทำหลังนะครับ ก็คือเพียงแต่ว่าเราใช้เป็นการก้าวไปด้านหลังและย่อ นะครับอ่าไว้ข้างขวาก่อนเนาะ
บอยขวานะบอยถอยหลังขวาแป๊ะถอยซ้ายใช่ป่ะ
ครับ ครับ เราขวาเหมือนกัน
เอาขวาเหมือนกันหนึ่งสองสาม
สองคนขวาเหมือนกันครับหนึ่งสองสามอึ๊บ
เอออ๋อ
อ่าครับแล้วก็ยืดแล้วค้างอ่ายืดโทษนะครับอ่าเอาใหม่ครับอ่า
อ๋อ สลับอย่างนี้นะเอาขาขวานะหนึ่งสองสาม
ขวานะหนึ่งสองสามยืดแล้วก็ค้าง
โอ้ย
นะครับ
ค้างแบบนี้ฮะ
แล้วก็ ขึ้น
ค้างสิบวิป่ะ
ครับแล้วก็สิบยืดไปด้านหลังเยอะๆนะครับอ่า
ดึงได้เลยนะครับจริงแล้วแป๊ะดึงได้เลย
ครับ
เออเดี๋ยวนะพอดึงปุ๊บมันจะแบบ
อ๋อ
ยืดได้มากขึ้นดึงต่างฝ่ายต่างดึงกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ไม่งั้นถ้าไม่ดึงไม่รู้จะให้จับกันทำไมครับ เออโอ้
ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นการก้าวย่อก็จะได้กล้ามเนื้อส่วนขา ท่าต่อไปก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวเริ่มฝึกเลยครับใช้เป็นคุกเข่าครับผมคุกเข่า
มีที่ปูมาด้วยนะครับ
สองคนเหรอคะ
ทีละคนครับคุกเข่า
คนเดียวเลย
คุณโบก็นั่งคล่อมบริเวณส่วนข้อเท้านะครับ แล้วก็จับเท้าไว้นะครับ เสร็จแล้วคุณอิ๋วค่อยๆมือไว้บนหน้าอกนะครับ แล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวมาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ
เฮ้ย
อ่าโดยที่ รักษาสมดุลให้ไหล่สะโพกแล้วก็ขาเป็นแนวเดียวกัน แล้วจะล้มตัวมาด้านหน้า เมื่อทรงตัวไม่ไหวก็ใช้มือ save ตัวเองนะครับ เริ่มได้ครับ
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วย
อ่า อ๋อได้
ได้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็
เป็นแนวเดียวกันครับอ๋อนี่คือฝืนอ๋อปล่อยค่อยๆล้ม
ใช่
อ๋อคือแบบคือง่ายว่าค่อยๆล้มแล้วเก่งเอาเก่งเอาจนแบบ
ใช่
ไม่ไหวแล้วค่อย
แต่ต้องต้องดูในเรื่องของการเคลื่อนไหวให้เคลื่อนไหวที่เข่า
เข่าเป็นจุดหมุนนะครับคุณผู้ชม
เข่าเป็นจุดหมุนนะครับ
เข่าเป็นจุดหมุนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ครับผมอ่าคุณอิ๋วทำไหมครับ
คุณดิวทำได้ไหมครับ
ได้อ่ะ
พอได้ค่ะ
พอได้ใช่ไหมครับ
อ่าพี่อ่าพี่บ๊วยหลบหน่อย
เชิญครับ
อ่าลงแบบ
โอเค
safe เลยครับ
ลงเบาๆก็ได้ครับอ่า
soft ๆไม่ต้อง ลงแบบอ่าอีกสักอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
มันเป็นไงครับมันรู้สึกไงครับ
สู้ๆสู้ๆอีกสักครั้ง
มันเกร็งข้างหลังขาค่ะ
อ๋อ
อ่าก็จะเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่ากล้ามเนื้อ hamstring นะครับ
ค่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งก้มครับ เห็นด้วยว่าไม่ไหวจริงๆนะน่ะ
อ่า ฮะ
ขาสั่น
ขาสั่นอ่ะต่อไปอ่ะอยู่ไปแล้วต่อไปเวิร์บ้าง
โอ้โหอันนี้นี่ท
เวิร์มาสลับกันบ้าง
ตัวตรงๆนะครับอ่าอ่า
ในกลมโอ้ย
นั่นแหละครับ
คุณเวิร์ตรงกว่านี้ครับ ตัวตรงครับ
อ่า
ำได้แค่นี้
เราจะทำโชว์เขาไหมครับ
อะไรนะครับ
เราจะทำโชว์เขาไหม
ให้บ๊วยโชว์ใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหแม่ออกตัวเลยมาลองดูคือสังเกตว่าผมจะลงแบบนี้นะครับเพราะผมก็จะเก่งตั้งแต่
อื
นี่เห็นไหม
เออ
ม
ผมสังเกตตัวผมไหมว่าผมไม่ได้งอ
พอละ
อื
อะไรช่วยเลยเพราะมันเพื่อได้กล้ามเนื้อจริงๆโอ้โหตึงเนอะ
ม
ครับ
ต่อไปครับกล้ามท้อง
กล้ามท้อง
ยังไง
ให้บ๊วยแล้วกัน
ไม่ไม่ให้เขาทำดิให้เขาทำดิ
บ๊วย
จะมีคู่ทำไมล่ะนี่เธอ เธอเป็นอาสาสมัครอสมนะฮะเชิญยัง
นอนนอนลงครับผมคุณดิว อ่านี้จะฝึกกล้ามท้อง
กล้ามท้องยังไงครับโอ้โห
งั้น คุณอิ๋วที่เป็นคนนอนอยู่ก็ยกขาขึ้นในขณะที่คุณเวิลก็ผลักขาลง
สุดยอดเลย ไปแตะ เรามีแบบนี้ไหมฮะจับข้อเท้าได้ไหมจับข้อเท้าฝั่งนู้นได้ไหม
จับข้อเท้าเพื่อช่วยทรงตัว
เพื่อทรงตัวได้ไหม
ได้ได้
อ่าลองดูซิคุณคุณอิ๋วลองดูจับข้อเท้าคุณเวอร์ครับอ่าเขาเธอมาอีกเธอมาอีกครับผมว่าประมาณนี้อ่ะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็บเทินค่ะ
อ่ะไป ท่านี้จะได้กล้ามท้องใช่ไหมครับ
ใช้กล้ามท้องครับ
อ่าลักษณะการยืนตัวแบบนี้นะครับอีกคนหนึ่งค่อมอยู่เหนือศีรษะนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการจับข้อเท้าวิธีการออกกำลังกายคือ
ก็ยกขาขึ้นครับผม
ยกโดยการใช้กล้ามท้องนะครับให้รู้สึกถึงกล้ามท้อง
ใช้กล้ามท้องในขณะที่จังหวะลงเนี่ยให้ partner ของเราดัน
ผลักเพื่อเพิ่มเพื่อให้เราเกร็งกล้ามเนื้ออ๋อ
ผลัก ครับผม อ่าขึ้นอีกทีครับ
เมื่อเกิดแรงต้านเกิดกล้ามเนื้อขึ้นนะครับผลักครับ
แล้วก็สามารถเบี่ยงเบี่ยงข้างได้อ่ามาด้านนี้ได้ก็โอเคครับก็พอเป็นไอเดียว่าทำอย่างเงี้ย
อ่า
สักสิบถึงยี่สิบครั้งก็จะได้กล้ามท้อง
ต่อไปเวิร์บ้างครับมา อ่ะคุณนิวครับเชิญครับอ่า เออจับข้อเท้านะครับอ่า เออดีมากดูแข็งแรงอย่าเพิ่งลงสิครับให้เขาผลักผลักลงมาฝืนแรงต้านครับอ่า
อ่า
แล้วขึ้นมาครับ อ่า ดีมากไป เออขึ้น อ่ะลง
โอ
ดีม้าก
เยี่ยมมากเหมือนเหมือนเกิดมาเพื่อท่านี้โดยเฉพาะ
คุณครับ คุณทำไมรีบขึ้นผมยังไม่ได้สั่งให้คุณขึ้นเลยนะครับ
เหนื่อยแล้ว
เห็นไหมมันได้ผลเลยนะ ออกกำลังกายกล้ามท้องแบบนี้นะครับสามเซตเซตละสิบครั้งถึงยี่สิบครั้ง ถ้าต่อไปเราจะมีลูกบาสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่น่าใช่ อันนี้เป็น fitness ball หรือว่า medicine ball
ครับ ครับ
จะมีน้ำหนักด้วยนะครับทำอะไรครับ
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นการออกกำลังกายโดยใช้ลูกบอลเป็นตัวช่วยสร้างความบันเทิง อันดับแรกก็เหมือนกับเรื่องของการใช้ลูกบอลก็คือการส่งบอล แต่ว่าใช้ท่าส่งแตกแตกต่างกันนะครับ
ดีปะ อ่านี่ลองดูวิธีการส่งคือเราจะทำให้มัน smooth ใช่ไหม
ฮะ
สมมุติเราก้าวขาขวานะปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ถอย
ครับ
เออแล้วก็ อ่า
ครับ
ลองดูนะครับต่อไป เอาให้มัน smooth ครับลองดู ฮึบเออ
อ่า ถือว่าใช้ได้แล้วครับ
ใช้ได้แล้ว
ก็จะเป็นเหมือนกับทักษะเหมือนกับเราทำท่าก้าวย่อแต่ว่ามีลูกบอลมาเป็นตัวช่วยแก้เบื่อ
ดึงดูดความสนใจ
<laughs> ถัดมาก็จะเป็นทักษะของการทรงตัวขาเดียว
ยังไงครับ
ก็ยืนขาเดียวแล้วก็ส่งบอลไปมานะครับ ครับ อึ๊บอ่า สังเกตว่าทั้งสองคนที่ทำท่าแรกได้ดีแล้ว แต่ว่าท่าก้าวย่อเนี่ยจะมียืนขาเดียวก็จะมีความสำคัญในแง่ของการทรงตัว
อ่า
ถัดมาก็จะทำให้ยากขึ้นโดยการที่ก่อนเมื่อรับบอลมาแล้วแตะพื้นแล้วก็ค่อยส่งอ่า
ว้าวเชิญครับ
ครับผม เลือกขาที่ชอบเลยครับอึ๊บแตะพื้น
แต่เพื่อน
อ่าแล้วส่งอ่าแตะพื้น
โอ้ เออ
ครับ โอเคเราก็สามารถเพิ่มความยากโดยเพิ่มระยะห่างสักหน่อยก็ได้มันก็
เพิ่มแรงใช่ไหมได้แรงส่ง
ใช่มันต้องได้แรงส่ง ถัดมาก็จะยากขึ้นนะครับ ก็คือว่าเมื่อได้ลูกบอลแล้วต้องไขว้รอบขาทั้งสองข้างเป็นรูปเลขแปดก็คือไขว้รอบขาที่เป็นการยืนก่อน
แต่ ยังไงครับ ยกขาเดียวเหมือนเดิม
แล้วก็ไขว้ขานี้
ยกขาเดียวเหมือนเดิม
ยกขาเดียวเหมือนเดิม
คุณแป๊ะเป็นเอ่อคุณหมอแป๊ะของเราเป็นอดีตนักบาสเกตบอลนะครับแกจะถนัดมากท่านี้ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ยังไงครับคุณแป๊ะทำให้ดูหน่อยครับอาจารย์ครับ
ก็คือเมื่อเมื่อได้บอลมาแล้วนะครับ
แล้วบอลปุ๊บสมมติผมส่งให้มา
อ่าปึ๊บ
ป้าส่งให้ปั๊บ
ปึ๊บ ครับก็ต้องไขว้
ดูดีลาครับนี่โอ้โหท่านี้เขาเซตมาเพื่อโชว์ความสามารถของเขาเลยนะเนี่ย
แล้วก็รอด <laughs> ไม่ใช่ อ่า
รอดครับ
แล้วก็เข้า
กับอีกข้างหนึ่ง อ้าวงงดีมาก
ถูกต้องอ่า
คุณสุดยอด
อันนี้ทำไม่ได้
อ่า
ทำได้ครับ
อึ๊บ
ไอ้ทำไม่ได้คือแค่เสียงในหัวเราครับ นั่นแน่ทำได้
นั่นแหละ
คุณผู้ชมจับดีๆครับ จับดีๆครับ เราจะคิดไปก่อนว่าเราทำไม่ได้ทั้งที่ยังไม่เคยลองเลย สุดท้ายทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เออ
อีกสักรอบนึงนะครับ อ่าอึ๊บ นั่นแหละ
หยุดครับคุณผู้ชมครับ ทำไมครั้งนี้ทำได้คล่องกว่าครั้งที่แล้วครับ
ก็มันน่าจะฝึกมากขึ้นแล้ว
จริงๆเพราะเรามั่นใจว่าเราทำได้ใช่ไหมก็เลยทำได้มันอยู่แค่นี้เอง
ถัดมาก็จะเป็นหันหลังเข้าหากันนะครับ หันหลังเข้าหากันนะครับ สิ่งที่ทำก็คือว่า ก้มแตะ แล้วก็ส่ง นะครับผม
สลับกันซ้ายขวานะครับ
อ่า อึ๊บ อ่าส่งข้างนู้น อ่าคุณอยู่ก็ก้มแตะแล้วก็ส่ง ครับ อันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อหลัง
เอ่อประธานโทษครับเดี๋ยวคุณวัวครับช่วยหันไปรับด้วยครับไม่ใช่อย่างนี้ครับ อันนี้ เราจะโกงอัตโนมัติเลยนะครับอ่าแต่ สมมุติว่าเราเราต้องสลับอยู่แล้วแต่ว่าเราจะยื่นเฉพาะข้างหน้าคุณผู้ชมเนาะ
ใช่
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อด้านข้างของลำตัวนะครับ
อ่า
เพราะว่าต้องมีการบิดหมุน
มันเป็นยังไงครับ เป็นไงครับคุณอิ๋วความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตึงข้างหลังขาค่ะ
ตึงหลังขาเนาะแล้วอะไรอีกครับ
แล้วก็เกร็งหลัง
แล้วเวิลด์ล่ะครับ
ก็หมุนเอวอะไรเงี้ยค่ะตรงเอว
ได้เอวใช่ไหมอ๋อเราเห็นรู้เลยใช่ไหมเอวเราจะลดในอนาคตมันมีภาพเลยใช่ไหมอ๋อเยี่ยมเลย
โอเค
ถัดมาก็จะเป็นการส่งบอลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนหนึ่งอยู่ในท่านอน คนหนึ่งนอนลงแล้วก็ส่งบอล
อะยังไงยังไงยังไง
ไปมา อ่า สมมุติ อ่า สมมุติบ๊วยนอน
นอน ผมยังไม่ง่วงอ่ะอ๋อไม่ใช่นอนนอน
ผมก็ส่งบอลให้บ๊วยปุ๊บ บ๊วยก็ขึ้นมา
แล้วผมก็ แล้วจะเหมือนซิทอัพ
ครับผม
อ๋อ
อย่างงี้
อ่า ครับ
เดิบอย่างงี้
ครับ ถูกต้อง อ่า ก็จะได้กล้ามท้อง
ลองดูอันใหม่ปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บ แล้วเราแล้วเราบีบ
ปึ๊บ อ่า โดยท่านี้คนที่ล้มลงไป เอนหลังลงไปสามารถเบี่ยงแตะซ้ายขวาได้ครับ
อ่า
ปึ๊บ อ่า
โอ้โหนี่เห็นไหม นี่ยังไม่ขึ้นเลย โอ้เห็นไหม
อ่า
มันก็ฝืนมันเพิ่มขึ้นก่อนนะแล้วค่อยเบี่ยงอ่ะลองดูครับ
อ่าเดินเชิญครับ
แล้วไง
เอารับรับด้วยครับเตรียมรับบอลด้วยครับ
รับระวัง
ลุกไม่ขึ้น
ไม่มีปัญหาก็มา
ได้
แรกๆจะเหวี่ยงมันจะมาเพราะ
งอเข่านิดนึงครับจะง่ายขึ้น
มันจะมาเป็นอย่างนี้ครับถ้าลุกไม่ขึ้นพยายามอ่างอเข่า
อ่าชัดตั้งเข่าอย่างเงี้ย
ฉันโอเคมาอ่าวางโยนรับแล้วลงไปหงายลงไปอ่า
อึ๊บ
ขึ้นมาเอ๊บนั่นแหละขึ้นมาพร้อมเหวี่ยงได้ไหม อ่าลองดูมาขึ้นมา เป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้หญิงครับขอโทษครับคุณผู้ชมครับอ่า อ่า
เย้
ต่อไปหาอะไรเกี่ยวไว้หน่อยนะครับอ่ารับ รับ
ได
ขึ้นมาขึ้น้มาเออต่อไปครับเปลี่ยนกัน
โอเค
เอาเอา
มาเอาขาเกี่ยวไหมครับ
เกี่ยวนิดนึงก็ดี
ลองดูลองดูก่อนนะลองดูก่อนว่าทำได้ไหม นี่เราทำได้นะเออขึ้นมารับข้างบนครับขึ้นมารับข้างบนครับโอเค อ่าฮะ
โอเค
ลงไปอ่า
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยสุดยอด พระเจ้า เอามา นี่แล้วโอ้ ท่าต่อไปครับ
ก็จะเป็นการใช้สายยาง มาเป็นตัวช่วยนะครับในการออกแรง นะครับ อ่าจับครับถอยถอยขาหนึ่งไปด้านหลังนะครับขาไหนก็ได้ครับ
คนที่จับปลายสองข้างคนไหนเป็นคนออกครับ
ออกแรงทั้งคู่ครับผมออกแรงพร้อมกันเสร็จแล้วทั้งคู่ก็จะดึงไปด้านหลังนะครับวิธีการก็คือว่าถ้าอยากให้แรงต้านมันน้อยลงก็ยืนให้ใกล้ใกล้เข้ามาหน่อยนะครับแล้วเคลื่อนไหวโดยที่ดึงแขนไปด้านหลังครับอ่า
อ๋อแล้วทั้งคู่โอเค เจอปลายอ่ะ ถอยหลังไหม
อ่าคุณบัวต้องต้องล็อกศอกนะครับอ่าครับผมได้ ขาขยับไปด้านหลังก้าวหนึ่งครับทั้งคู่อ่าแล้วก็ดึงไปด้านหลังลักษณะนี้อ่า
อ่าฮะ โทษโทษทีนะครับการจับมือการจับเหมือนกันจะได้จะช่วยได้ ดูท่าจับจับแบบนี้ใช่ไหม
ครับใช่
วิธีการหมุนอ่าจับแบบนั้นครับนั่นแหละครับ
ครับแล้วก็ดึงไปด้านหลังครับ
อ่าฮะ แล้วถอยหลังใช่ไหมครับ
แล้วก็ผ่อน แล้วก็ดึงไปพร้อมๆกันอื้อ
อ๋อโอเคมาเราลองดูครับ
อ่า ใช่
หนึ่งสอง ลักษณะ เราไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเลยนะครับเพราะเราจะขยับแค่มือนะครับล็อกข้อศอกไว้นะครับเอ้ยดึงข้อศอกอย่างเดียวนะครับดึง
ครับ
ล็อกมุมไว้เห็นไหม
อืม
มันจะอิมแพคที่หลัง
อืม
แอนอกรับเลยครับหนึ่งสองสาม
อ่า
การจับมือต่างกันก็ได้กล้ามเนื้อต่างกันนะครับ
ครับ
ถ้าเราจับมือแบบนี้ ความอ่าเขาจะตะแคงมือแบบนี้มันจะได้หลังจะได้คว่ำมือจะได้เริ่มได้ไตรเซปขึ้นมาเกี่ยวข้อง
ครับ ถัดมาก็จะเป็นการดันไปด้านหน้านะครับกลับกันให้คุณเวิลหันหน้าไปด้านนู้นครับอ่าคุณอิ๋วช่วย
โอเคอ๋อผักพุช
จับสายยางไว้นะครับแล้วก็
อันนี้น่าจะเป็นได้
ดันไป
ไม่อกก็ไหล่อะ
ครับผม
อันนี้เหรอคะอย่างนี้
อ่าใช่แล้วก็ดันไปด้านหน้า ถูกนั่นแหละครับอ่า ขึ้นดันไปช้าๆกลับมาช้าๆดีครับ
ยืดครับ
นะครับการมี partner ก็จะเป็นคนช่วย control ได้นะครับ
ถ้ารู้สึกเพื่อนดึงได้เยอะปุ๊บเราก็ เราก็เปลี่ยนนะอ่ะลองดูครับ
แล้วก็จับใกล้เข้า
อ๋อ ไม่ไหว
แทบไม่ได้เลยนะเออลองเปลี่ยนกันบ้างครับคุณอิ๋วลองดูมา อ่ะโอเคเท่าที่ดูนะตอนนี้คุณอิ๋วยังออกผิดจริงๆแล้วเอ่อถ้าปุ๊บเราจะ
อ่า
แนวของกล้ามเนื้อเราจะตรงหมดเลยล็อกเลยเพราะถ้าเกิดเรางออย่างเงี้ยมันจะเกิดการบาดเจ็บได้
ใช่
อ่า ยืดระดับอก
แล้วก็ดัน อ่า ครับ
ให้รู้สึกเก่งหน้าอกครับ
อือหือ
โอเคข้อศอกครับข้อศอกมาแนวเดียวระนาบเดียวอย่างเงี้ยอ่า เอ๊บพุชไปอ่า
อื ม
แอนอกด้วยครับโทษทีแอนอกอ่าอ่า นั่นแหละรู้สึกถึงเครียดเลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
<laughs>
มันเป็นยังไงครับ
มันหนักค่ะ
ต่อไปท่าต่อไป
ก็จะเป็นการบริหารเพื่อ บิด
อ่ายังไงครับ
control เรื่องของข้อไหล่นะครับ คุณบ๊วยถือด้วยมือซ้ายผมถือด้วย มือไก่ทั้งคู่นะครับ
อ๋อออกกำลังกายทั้งคู่นี่ออกกำลังกายทั้งคู่นะครับ
นะครับอ่า
หนึ่งสองเอาข้อศอกจุดหมุนนะครับหนึ่งสองสาม
ซ้ำ อ่าแล้วก็ดึงออกด้านนอก
อือหือ
นะครับ
อันนี้ต้องไว้ใจกันสุดๆเลยนะครับ
อ่า
เพราะถ้าเกิดเราคนในคนอื่นปล่อยแล้วครับไม่ต้องนึกถึงเลย หนึ่งสองฮึบ
สองสาม
อืมเราจะใช้จังหวะเดียวกันเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดผม ปล่อยก่อนคุณแป๊ะก็จะเบาอืม
ครับ ที่สำคัญก็คือต้องล็อกล็อกให้ให้แขนคุณอยู่ครับล็อกให้แขนอยู่ติด
โอ้โห ข้อศอกอ่า
กับลำตัว
หนีบตัวไว้
นะครับแล้วก็ control ให้ข้อศอกอยู่ในท่างอเก้าสิบองศานะครับคุณเวล
ค่ะ
อ่า
อ่าคุณแป๊ะดูนี่ผมดูฝั่งนี้นะครับ
แล้วก็ งอศอกมากขึ้นอีกครับอ่าแล้วหมุนที่นี่
โอเค ข้อศอกเอาเดินครับ
อืออ่า
นี่ผมดูอย่างนี้อ่าฮะ
ครับนั่นไงอ่าโอเคถ้ารู้สึกตึง
ผ่อนเลยนะครับจะเห็นเลยนะครับเมื่อกี้ผมเห็นคุณเวิร์ขยับมือเลยนะครับ
<laughs> ก็ดิ
ดึงออกมาเลยเพื่อที่จะ save ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา สำคัญคือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ยกหนักนะ
ครับ
เราต้องยกให้มันได้กล้ามเนื้อนั้นจริงๆ เพราะถ้าเกิดบางคนบอลหนักมากเกินใช้ไหล่และใช้อกและ
ได้ ถัดมาก็ถับตัวให้ห่างกันนิดนึงครับอ่าโทษนะครับหันหันหน้าไปด้านนู้นเหมือนเดิมครับ แล้วถือด้วยมือที่อยู่ใกล้ อ่าแล้วก็ดึงเข้าหาตัวแล้วครับทีนี้ เหมือนเดิมครับศอก
ท่าเมื่อกี้คือทำทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนี่เป็นท่าต่อไปแล้วนะครับ
ครับ อ่าแขนต้องอยู่แนบกับลำตัวนะครับดีมากครับนั่นแหละครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการบริหารโดยใช้สายยางเป็นแรงต้าน
อืม
นะครับแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ในหลายๆแบบ
อืม
ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้สุดยอด ทีนี้มาถามความรู้สึกของสองท่านผมเก็บให้ครับโอเค ทีนี้เราจะมาถามความรู้สึกสองท่านนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังจากการออกกำลังกาย ประเด็นแรกคือออกกำลังกายเป็นอย่างไรหลังจากที่ไม่เคยออกแล้วมาออกเป็นอย่างไรนะครับสองคือออกกำลังกายแบบแบบเป็นคู่แบบนี้ช่วยเราอย่างไรบ้างอ่าข้อแรกครับ
ก็ออกกำลังกายมันก็ตอนแรกมันจะไม่อยากออกแต่พอออกแล้วมันจะสนุก ค่ะ
แล้วทางคุณอิ๋วล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีค่ะ มีกำลังเยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องเดี๋ยวไปต้องไปออกแรงดูแลลูกๆต่ออีก
ข้อที่สองล่ะ ออกเป็น
ก็
buddy
รู้สึกออกเป็นคู่มันสนุกดี <laughs> ค่ะถ้าออกเดี่ยวมันมันน่าเบื่อค่ะ ออกเป็นคู่เหมือนมีคนเล่นด้วยกัน
อืม ตอบโจทย์ไหม
ก็ดีค่ะ
ตอบโจทย์ที่น่าเบื่อได้เนาะ
ค่ะ
คุณดิวเหรอครับ
ก็ออกเป็นคู่ก็เหมือนแบบมีแรงบันดาลใจที่แบบอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และอาจารย์แป๊ะมีอะไรอยากจะฝากกับคนไข้ทั้งสองคนไหมครับ
ความสนุกในวันนี้หรือว่าการเริ่มต้นในวันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญครับว่าเราต้องเริ่มจากการที่เราทำแล้วสนุกทำแล้วมีแรงจูงใจก่อนครับเราถึงจะได้ทำต่อเนื่องได้ครับ
ก็อย่างที่อาจารย์แป๊ะบอกนะครับคือเราหาแรงบันดาลใจให้เจอพอหาเจอแล้วปุ๊บ หาคนที่เป็นโครงสร้างร่วมกันเธอเรียกฉันฉันเรียกเธอและชีวิตของเราก็จะสมบูรณ์แบบครับสามร้อยหกสิบองศาไม่ใช่แค่ชีวิตทางด้านสุขภาพของคุณอย่างเดียวเป็นทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวการงานของเราก็ดีขึ้นเพราะว่าเรามีมาตรฐานของของชีวิตก็คือร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองครบสามร้อยหกสิบองศาสมกับชื่อรายการครับศิริราชสามร้อยหกสิบองศา Healthy Friday วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับขอบคุณสองท่านมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ